ว่าอู้บ่ได้นะ อารมณ์ของคุณเนี่ยที่ผมสังเกตเนี่ย ถ้าคุณกินเหล้าเนี่ย อารมณ์จะร้าย อารมณ์จะฮ้อน
แม่น
มั้งเหรอ แต่ถ้าคุณกินนี่ไปเนี่ย กินอะไรอย่างเบียร์ ถ้าอย่างนี้นี่บ่เป็นอย่าง
มันเป็น
คืออารมณ์มันเย็นอ่ะใจเย็นอู้อย่างยิ้มอ่ะ นั่งนับรถกูจะอยู่หน้าบ้านเนี่ยมั้งเหรอ นั่งนับรถไปพอไปอ่ะ อารมณ์คุณไม่ใช่ฉุนเฉียวอ่ะ ถูกก่อผมอู้ถูกก่อ
ถูก
ก็ว่าคุณจะเถียงผม
มาเถียง
อ้าว
ก็ถูกก็เหรอ
พอผมอู้ถูกอ่ะคุณกินเบียร์เนี่ยคืออารมณ์คุณเย็นอ่ะ ถูกก่อ เนี่ย ไม่ใช่ว่าอู้โมอ่ะ โอ้ถ้าเป็นกินเหล้านี่มาได้เลยนี่ สวกใส่สวกใส่แล้วนี่ ไม่ก่อ
แม่น
ก็ได้ผมอู้จะดีอ่ะ คุณยังสวกใส่ผมอยู่อ่ะ ฮะทีนี่หวาน ยิ้มหวานมาเลยอ่ะ เข้าฐานนะกำนี้เขากินนี่ยาวบ่ง่าย เราต้องหักเลี่ยนแล้วบ่ อู้ถึงว่า
แต่มันก็กินได้
อ๋อได้อยู่อ่ะ มันอารมณ์ฮ้อนหน่อยนะถ้าอีอารมณ์คุณมันดีอ่ะถ้าอีนี่เขาผมว่ามันได้เป็นนะลุงชัย ลุงชัยเขากินอีอารมณ์แบบจะฮ้อนหรอ ถูกเหรอ
มันค่อยๆไป
ที่จะไปตั้งใดแหม
แหมว่าก็ค่อยไปก็ค่อยกิน
อ๋อ นึก
มันอย่างเอี้ย
อ๋อไม่ใช่นึกว่าจะไปกินหักเลี่ยนแล้วจะไปแอวที่อื่นแล้วฮะว่าหักใกล้นะ
ไปที่ไหน มันยั่วอารมณ์
ใครยั่วคิงแหมละ
แค่ก็นั่งอยู่
อ๋อ ครับผมหมายความว่าอารมณ์
ไปไหน
บ่ไปอ่ะอยู่
ไปหิงไปไหนก็ไปได้ไป
อ้าว ไอ้อย่างไอ้หาว่าบักเกี่ยวกับเหล้ากับเบียร์ละ หาว่าเป็น อารมณ์ของคิงล้วนๆเลย
อารมณ์กับคิงโอ้อย่าง
ก็เดี๋ยวว่ากินเหล้าแล้วอารมณ์ฮ้อน
มิ่งก็มิ่งกับคิงนะ
มาเกี่ยวกับเหล้ากับเบียร์
มาเกี่ยว
กับ หากับการ
เอากำอู้ที่ไหนมามาล่ำเหลือเสม
ไม่ใช่หากับการว่า กินเหล้าแล้วอารมณ์ฮ้อนกินเบียร์แล้วอารมณ์ดีมาเกี่ยวเนาะมาเกี่ยวกับอารมณ์เนาะ
แฮกูนั่งแฮดีๆเนี่ย
ครับผมอ้าวแล้วจะไปไหนแหม
ไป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  ไม่ให้ไปไหน
อ้าวก็ตะกี้ว่าฮาจะไปของฮาดีๆเอาฮาก็งงเนอะ
แฮว่าคิงจะไปไหนก็ไป
อ๋อคุณไล่ผม อ้าว
คิงว่าคิงไปบ่อนเนี่ย
ผมไป